ดีจ้าอยู่กับช่องพี่น้องไทยอีสานจ้ามื้อนี้อีหล่าสิพามาย่างหมูจ้า กับบรรยากาศหนาวหนาว
จ้า ตัวนี้ 17 องศาจ้าที่สกลนครนะจ๊ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญจ้ะ
ไม่ใช่ว่า 17
ชื่อน้องอะไรครับ
กาฟิวครับ
น้องกาฟิลนะครับ จะมาช่วยเราย่างหมูวันนี้นะคะ
แก่งบอโคตร
นี่เลยค่ะ
โอ้ควันออกปากเยอะมาก
คนออกปากเลยบอก
มีคอหมูย่าง
โอเค
เสือร้องไห้
ฮักเสือร้องไห้
ไส้อ่อน อันนี้จะเป็นเนื้อสันติดกระดูก หมักพริกไทยดำ
จะมากินกันจิ้มนี่ เรากินแล้วร้อน <laughs> กินแล้วร้อนข้าวเตา
มีให้เลือกมากมายหลายแบบเลยจ้าวันนี้
มากมายหลายแบบ
โอ้ยอุ่นมาบัดท่านี้ได้ผิงไฟพร้อม หายหนาวเลย นี่คันอยากเศร้าหนาวนี่คันว่าอยากหนาวนี่มานั่งเฝ้านี่ นั่งเฝ้าหมูย่างนะฟิล
เย็น พี่จะกินมัน
ฟิลมาเฝ้าเตาไฟเลยจะได้อุ่น
ไปกันดี
ไปเตาปุ๊บ เย็น แน่นอน
หอม
ทั้งหอมทั้งอุ่น
พูดไปเตาบนเลยทีนี้ดูเตาบนติดไฟได้เลย
ตาบนอยู่นู่น
เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะคะ ข้างบนแล้วก็มีอีกหนึ่งเมนู
เดี๋ยวพาไปเบิ้งข้างบนเดี๋ยวจะเป็น
จ้า
เมนูหมูกระทะนั่นเองจ้า
ไปกันเลยจ้า
ใส่รองเท้าค่ะมีหมูสไลด์ไม่หมู
หมูสไลด์ <laughs> ทำไมภาษาเปลี่ยน
หมูสไลด์ไม่หมดจริงเลย
หมูสไลด์นั่นแหละ หมูสไลด์มันเพราะหมูสไลด์ออกสำเนียงอีสาน
อันนี้ก็ย่างเหมือนกันนะคะนี่อันนี้ก็ย่าง อันนี้จะเป็น
ข้าวตะเกียบล่ะ
หมูย่างหมูกระทะเนาะ อันนี้เป็นเมนูหมูกระทะจ้า
หมูเมินหมูเมิน
กินมาก
มันไม่สไลด์
หมูเมิน
แล้วมันจะ
ตั้งเตารอ
หมูสไลด์
เตารอคน
เตารอคนใช่ไหม
เตารอคน
ไม่ใช่ว่าคนรอ
<laughs> เตาพร้อมแต่คนไม่พร้อมว่ะ ไปนั่งฟิลนั่งเตรียมพร้อมเลยฟิล
ใส่ลงไปเลยนะ ไม่ใส่ลงไปเลยนะ
จ้า
เอามาจี
โอเคผักลงเลย
มิวมาช่วยกันโอเคน้ำยังเย็นอยู่เลยค่ะแม่
นี่ผักตัวนี้หั่นแล้วเนี่ยผักนี่หั่นใส่
เอาข้าวมาจีเนี่ย
ใช่เลย
ใส่เลยใส่เลย
เย้
เรียกเลยนะคะ
นี่เลยจ้า
พอแล้วพอแล้ว เต็มกระทะก่อน
มันยังเย็นอยู่เลยเนาะ
อันนี้บรรยากาศข้างบ้านเขาเนาะค่ะพี่น้อง
ช่องพี่น้องไทยอีสานโอเคไหม
บ้านก็อยู่กลางทุ่งนาจ้ะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านเฮายามกลางคืนเนาะค่ะ
อ๋อมันต้องนี่ต้อง ถือของ อันนี้มีไส้นะคะไส้ เดี๋ยวขอสาธยายก่อนนะ มีอะไรบ้างนะ
น้องชาวอีสานนะ พี่น้องไทยอีสาน
อันนี้เป็น เราย่างอะไรอ่ะ อันนี้ใส่ว่าสั้น
ระวังเตาร้อนนะลูก
ซีว่าลาวเลยไม่ต้องว่าไทย
นี่ได้จ้ะ
ย่างหมูนะคะ เอาให้พี่ไทยใส่ให้บอก
อันเมนูย่างเตาถ่านจากไก่สุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ พร้อมแล้วนี่ เมนูย่างเตาถ่านก็พร้อมแล้ว
รอคนมาย่างนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลย
รอคนมาปิ้นนะคะ
พี่ฟังให้หน่อย
รอคนมาปิ้น
พี่ฟังให้หน่อยอะไรนะพี่น้องไทยอีสาน
โอ้มีเสียงเขาไหมอ่ะเสียงเขาแทรกเข้าไปไหม
พี่ดู
อย่างนี้วงนี่ของเด็กหน่อยบ่วงนี่สำหรับเด็กหน่อยบ่วงนี่
ตาผมไม่เหลือที่แล้วเลย หาเห็ดไปซุปเลย
เต้าอาบเนาะ
เอ๊ะกุหลาบนี้อ่างนี่
หลังนักสุก
บอกภาษาผมไม่พูด
เอ๊ะเพิ่นไปล่างเขาตะเกียบบอก
สาเราก็มานั่งอัน
ตะเกียบคุณเจน
ย่างกระทะ
เอ๊ะเพิ่นไป
มาคนนี้อ้าว
ไม่เอาตะเกียบ แม่มันหาไม่เจอมันไม่ขึ้น
จานฟิวอ่ะที่อาจารย์ให้น้องอ่านเลย
นึง
อาจารย์พอให้น้องอ่าน
พี่ขอน้ำจิ้มหน่อย
เสร็จแล้วจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
พ่อมา
อันนี้หมูย่าง
จะว่าบาป
ขอน้ำจิ้มเลย
ขาดมันโง่
นี่ไง เอาใส่ถ้วยเลย ไม่อันนี้ถ้วยรองนี่ก็ได้เนี่ย
ช่วยนะลูก
หนูจะกินหมดก่อนเลย
กระทะหมู
เอ้ย
แนวเลย
เราต้องทันนะ
ยังไม่สุกนะลูกให้น้ำมาเดือดกัน
เป็นกินแล้ว
ไหนฟิล
ถ่ายเขาอย่างเดียว คนโน้นถ่ายสภาพนี้เอา
ได้
อ๋อฟิลได้กินก่อนหมู่เลยว่ะ
แล้วจะเงยหน้าขึ้นมาดูทำไม
เอายังต้องเอาไปลูก ต้องมาเลยวะ
ค่ะ ไม่เร็ว ใครจะได้กินก่อนเพื่อน
ฟิวนั่ง ฟิวนั่งดีๆลูกนั่งอะไรเนี่ย
นี่หมูย่าง
น้องแหละ
เอาป่ะ
เออ
ปูสาบนะ แหนกทายกับทายหมดทายเหลือ คือว่าหมูตะแลก กับเขาที่ช่วงหลายค่ะกินที่บอกของจี้อ่ะ คือบ่ปั้นกัน
เอา
หัวก็ฟูฟู
I am back.
แซ่บเลียดจานเลยกาฟิวว่ะ
โอ๊ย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 
เอาทำหกทำไมอ่ะ
ไม่แล้ว
ไม่รู้เลยเห็นตัวอยู่ตรงนี้
พอแล้วพ่อ พอเลยบอกคิว
เดี๋ยวให้
ไส้จะไส้
อ้าวโชคเอ้ยไปยังไงล่ะลูก
ซิมใส่กันพี่น้อง
ให้อันนั้นก็ให้
เอาผักใส่ไง ฟิวไม่อยากกินกับโปรฟิวอ่ะ ตอนแรกไม่กินไม่ค่อยหิวเท่าไหร่หรอกพอได้กินนี่เนี่ยมันพยาธิมันก็เลยดิ้น
โชคไปหิวอ่ะ
ทีนี้เนี่ย ตำเสร็จ ไม่หมดแล้ว พี่นกยูงนั่งไกลไกล
เอาโยนให้มันนะโยนให้มันนะ
ไม่เข้ามาเยอะโอเค
เดี๋ยวแม่เยี่ยมให้
ชอบอ่ะ
แม่จะหั่นเอาข้างนี่แหละค่อยจับได้
ไป ฟิวได้ยังคะลูก พักก่อนนะ ไอ้หม้อเดือดมันแรงไปไหม
อ่ะอันนั้น
มันห่างอยู่
ให้รวมให้รัดบ้างนะ
เออ
ไปต่อในโรงงานนั่นแหละ เดี๋ยว
แม่บอกคิดฮอดบอกแม่บอกแม่ไม่คิดฮอดคิดฮอดลง
เดี๋ยวเสาไปน้ำอยู่
พนักงานดีเด่นเนาะ
เอายงตะเกียบมาแล้วพี่ยง
น้องฟิวเอา
ตะเกียบไปในโลก
ได้ทั้งหมดที่มีอยู่ ของแม่ด้วยลูกของพ่อด้วยของคู่ เดี๋ยวแม่ถือให้เพราะว่าฟิวแขนได้ แม่ก็แขนสั้นอยู่แต่แม่ยาวกว่าฟิว
เดี๋ยวไปกินมา แต่บอกกินยังเราลูก
จ้ะกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
ขอวิชาด้วย
ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อค่ะ
แต่ว่าคิดฮอดโรงงานหน่อยนะ
เป่าเป่า